เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ในที่สุดก็ได้ฤกษ์แล้วนะครับ ที่เราจะมาเล่นด่าน Collection of Epic Battle ด่านที่ สอง กันนะครับ Nightmares of Planet Namek นั่นเองนะครับผมก็ด่านนี้จะมีเป็นของรางวัลให้ใหม่นะครับ กับ Support Memory Super Saiyan Goku นะครับ Warrior Awaken True Fury นะครับก็ Planet Namek Saga Category นะครับ ทางฝั่งตัวดีจะได้ Defense สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการต่อสู้นะครับ ซึ่งอันแรกนะของฟรีเซอร์เนี่ยมันก็จะเป็นฝั่งตัวร้ายไง ฝั่งโกคูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดีนั่นเองนะครับผม ในด่านนี้นะครับเราก็น่าจะเจอกับฟรีเซอร์นั่นเองนะครับ ฝันร้ายแห่ง Planet Namek นะครับผมแน่นอนว่ามันก็ยังมี mission ให้เราทำตามเคยนะครับผมสาม mission สามด่านที่เป็นอันหลักๆนะที่เราต้องผ่านให้ได้นะฮะซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ชิ้นส่วนของ Support Memory นั่นเองนะครับผมแต่ว่านะครับในอันนี้นะฮะมันจะมี Planet Namek Saga นะครับซึ่งเงื่อนไขในการเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะก็คือเราต้องพยายามเอาตัวดีไปเล่นนั่นเองนะถ้าเกิดเอาตัวร้ายเข้าไปสู้เนี่ยมันก็จะโดน damage reduction นะครับผมแต่มันก็สามารถเล่นได้แหละมันก็แทงอะไรของมันได้นะครับคือทำ damage น้อยลงหน่อยแต่แทงได้อยู่นะครับเอาจริงก็สามารถเอาพวกทีมกินงกินิวอะไรผ่านก็ได้นะครับผมส่วนทางฝั่งซูเปอร์ไซยันก็แน่นอนนะครับก็สามารถจัดได้หลากหลายอยู่แล้วนะครับก็เอาไปเล่นน่าจะสนุกสนานเป็นทีมที่ดีทีเดียวนะฮะส่วนอีกทีมนึงนะครับนั่นคือ Legendary Existence นะครับผมก็แน่นอนว่าอันนี้ก็ออกจากแนวจะขายตัวใหม่หน่อยนึงนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวใหม่ก็จะอาจจะลำบากไหมไม่หรอก ยู ไอ อะไร Legendary Existence เยอะแยะนะหรือเปล่านะ <laughs> พอได้แหละนะฮะก็น่าจะไหวอยู่นะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ย Planet Namek Saga Mission เนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่ยากนะครับเพราะว่าเราต้องเล่นฝั่งตัวดีที่มีตัวละครน้อยนะครับผมซึ่งเอาตัวร้ายมาเล่นมันก็จะอาจจะลำบากหน่อยนึงนะคือเอาตรงกันนะมันก็คือด่านสำหรับขายตัวละครใหม่นั่นเองนะครับพยายามเปิดให้ทั้งฟรีดแล้วก็โกคูชีวิตคุณก็จะสบายนะครับแต่ว่าด่านมันก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรีบเปิดแค่นั้นนะครับเปิดมาได้ตอนนี้เล่นลำบากก็ไม่ต้องเล่นให้มันผ่านก็ได้นะครับไปเล่นตอนหน้าก็ได้นะครับ Support Memory ไร้สาระ <laughs> หรือเปล่าก็ก็ไร้สาระนะสำหรับไอตัวแบบทางฝั่งตัวดีนะทางฝั่งตัวร้ายก็ดีหน่อยแต่ตัวดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของทีมที่ผมจัดมานะครับสำหรับ mission Planet Namek Saga นั่นเองนะครับผมสังเกตดูนะครับจะมีเนลผมมีสองเนลนะครับผม double เนลนะฮะเนลล่างนี้นะครับล่าง เอ เอส อาร์ นะครับผมเลเวลร้อยเนี่ยดีมากๆนะครับยังมีความสามารถในการแทงที่ดีแล้วก็ทำการ tag team คู่กับพิกโกโลได้เช่นเดียวกันนะครับ Stack Attack Defense อีกด้วยนะครับเป็นตัวที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะส่วนตัวนี้นะครับผมก็คือคูริลิน Exchange นั่นเองนะครับที่เปลี่ยนเป็นเบจิต้าได้นะฮะแต่ว่าคือตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เก่งเสร็จสมบูรณ์เลยหรอกแต่ว่าเราก็ใส่มาเพื่อที่ มามา test พลังก่อนที่จะ อี ซี เอ อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะได้ครบครบทีม ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็ใส่พิกโกโลอีกตัวหนึ่งมา <laughs> พิกโกโลสีฟ้าอะไรเงี้ยหรือโกฮังเด็กสีแดงอะไรเงี้ยนะอาจจะพอไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะหรือโกคูไคโอเคนสีเหลือง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับโอเค ก็ลักษณะหน้าตาด่านก็เหมือนกับของโกคูนะครับมีให้แยกเป็นซาบอนกับโดโดเลีย ผมจะไปทางโดโดเลียแล้วกันนะครับเพราะว่าทางซาบอนผมรู้ว่าถ้าตบตายร่างแรกเนี่ยมันมีร่างสองแน่ๆนะครับ ทางโดโดเลียนี่จะเป็นยังไงครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาดึงหางโกคูก่อนนะครับ <laughs> เห็นแล้วเจ็บตูดแทนกด skip ดีกว่า มาเลยนะครับผมด่านนี้นะฮะ ก็โอ้โหได้ คือเอาจริงนะ โกคูแบกอยู่แล้ว <laughs> แบกอยู่แล้วครับ แบกเป็นแบกไม่รู้จะแบกยังไงแล้วผมว่านะฮะ ส่วนตัวอื่นก็เล่นๆไปนะครับ คือมีหน้าที่มันเป็นกองเชียร์นะครับ คือไอตัวโกคู ซูเปอร์ไซยันนะครับ ผู้นำ planet Namek ของเรานะครับ คือค่อนข้างที่จะกากนะครับ เราก็เชียร์กันอยู่ทุกทุกเมื่อเชื่อวันนะครับ ว่ามันจะได้ อี ซี เอ ใน part ที่สามนะครับ ยังไงก็เชื่อ <laughs> ยังไงก็เชื่อว่ามันจะมีอะไรแบบนั้นนะ โอ้โหด่านแรกนี่ตบหายเลยนะครับผม โอเคนะฮะ เราไปก็เป็นพลังของเนล เอ๊ะทำไมมันดู stat มันโอเคโอเค เหมือนเหมือนกันแหละคล้ายๆกัน หน้าตาไม่ค่อยต่างกัน มาทางโดโดเลีย อ๋อ โดโดเลียเจอสองตัว มีซาบอนด้วย แต่ทางซาบอนเจอซาบอนตัวเดียวนะฮะ โอเคศัตรูก็สลับกันตัวหนึ่งกัน seal ตัวหนึ่งกัน stun ก็พอใช้ทักษะในการต่อสู้ได้อยู่นะครับผมอ๋อฮะ อืม เราเพิ่ง โอ้โหทางอันนี้ปิโกโลนี่รอโดนเสียบอยู่เลยนะฮะ เนลอยู่ตรงกลาง โกคูไปอยู่ข้างหลัง ถือว่าดูดีนะครับผม ปิโกโลเป็น support defense ของเนลตั้งต้นนี่คือร่าง <laughs> นี่คือร่างไอ้นี่นะครับผม มี defense แสนสองไปแล้วนะครับ อันนี้ผมปลดแค่ สาม ทางเองนะ ผมเลือกปลดทาง defense นะครับ ไม่ได้เลือกปลดไปทาง attack นะครับ เพื่อที่จะเอา stat defense ให้มันแน่นหนาก่อนนะครับผม แล้วก็แน่นมากๆเลย นี่ยังไม่ทัน stack แล้วมี damage reduction ด้วย คือแม่งโคตรเก่งอะเก่งกว่าไอโกคูนาเมกผู้นำดาวลุงอีก <laughs> ผู้นำโกคูดาวลุงยังอ่อนกว่าเนลอะครับ ผมบอกเนลร่างเลเวลร้อยเก่งกว่านะฮะ คือโคตรดีนะครับ ของดีกว่าไอโกคูนาเมกตัวนี้มากมายเลยนะฮะ เรียกได้ว่าทำตัวข้างตู้มายังไงให้มันดูเก่งกว่าไอตัวไอ้นี่นะครับผม เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมดูเหมือนตีมันไม่ค่อยเข้าเลยวะ เลือดมันเยอะหรือว่าเราตีเบาเนี่ย ทำไมมันหนาจังวะ เออ หรือว่า damage แล้วมันเบาเกินไปวะ เอ๊ะเอ้ยมันก็ตีเข้าอยู่นะ แต่ดูเลือดมันเยอะนะฮะ <laughs> เอ๊ะชักหน้าเป็นห่วง อืม สีฟ้าด้วยนะ เออ เอ้ยมันสีม่วงนี่หว่า อ๋อ เมื่อกี้พิโกโลมันตีสีม่วง ส่วนเนลก็น่าจะตีเบาของมันแหละมั้งเนาะ เออ <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูสีให้ดีก่อน โอเค ไม่เป็นไรช่างหัวมันครับ นี่เนลตัวจริงเดี๋ยวไปไว้อยู่เลยแต่ชั้นนู้น อันนี้โกคูก่อน เอาเอาตบใครตบไอโดโดเลียให้ตายก่อนแหละนะ นะฮะ แล้วก็ประมาณนี้ ส่วนเนลวันนี้จะได้ไม่ได้ไม้ตายกับ whatever โอเค ไม้ตายใส่โกคูเลยนะครับ แปดหมื่นหกพัน โอ้โห เลือดสาดอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> โกคูตัวนี้นะครับ ก็เหมือนจะเก่งนะครับผม แต่ก็นะฮะ <laughs> ก็เก่งแหละมั้งฮะ แต่มันก็ไม่ได้เด็ดขาดอะไร ผมว่า ยู ไอ เก่งกว่าเยอะ นะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นเดอะแบกให้สำหรับด่านนี้นะครับ ยังไงเขาก็เก่งสำหรับด่านนี้แหละ ควรจะเก่งมากๆนะ แต่โดนไม้ตาย แปดหมื่นหกพัน ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะฮะ เป็นโกคู ยู ไอ สีฟ้า หก ปีเราคงไม่กระโดดหลบก็โดน สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เออ อืม เอาจริงๆนะผม ผมว่ามันเฉยๆฮะ <laughs> ปีนี้เวอร์ไวตัวเวอร์ไวค่อนข้างเฉยๆนะ อืม เนลนี่ยังเก่งกว่าอีกนะ เนลโดนเมื่อกี้นี้น่าจะไม่ ไม่ ไม่ถึง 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 แปดหมื่น เท่าโกคู คือต่อให้มันเป็นตัว stack คือแต่ turn one ไม่น่าจะโดนอะไรเยอะขนาดนั้นปะวะ เพื่อน เนลตัวนี้เท่าไหร่แล้วครับ แสนห้า แสนห้าสองแล้วนะครับ โหดจะจัด โอเค เบจิต้า นะครับ จะได้ตี แต่เมื่อกี้ได้ตีป่ะ ไอ้คูริลิน มีกระโดดหลบ damage ไม่แรงนะครับ แต่เราไม่ได้เอามาทำ damage อะไรอยู่แล้วนะฮะ เอามาแทงนะครับ เดี๋ยวก็ได้เวลาออกจาก rotation ไปตัวนี้ เดี๋ยวเราเอาตัวไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งมาเข้า rotation พอดี เล่นเรียกได้ว่าเล่นมาตั้งนาน สักพักหนึ่ง rotation ยังจัดไม่เสร็จ โอเค สับผ่านไปได้ ดูเลือดมันเยอะอยู่นะ เจอกินิววันนี้น่าจะมีสองอันนะ เหมือนเบจิต้า T-Pose แล้วก็เบจิต้าอะไรทุกอย่างป่ะ เออ <laughs> อันนี้ก็น่าจะมีสองล่าง double ล่างนะครับ โอเค ดึงหางต่อกันไปแล้วก็เจอกับสีแดง อืมฮึอืมฮึสีเหลือง โอเค นั้นความจริงเราน่าจะเอาอยากเอาโกคูไว้ข้างหน้าแหละนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงกลางดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่ชัวร์ มันไม่ชัวร์ในด้านการแทงนะครับ <laughs> ตัว Dokkan Fest นะครับ ผู้นำสาย stack นะครับ ไม่ไม่แน่ใจในด้านการแทงในในสล็อตแรกเท่าไหร่นะฮะ สล็อตแรก turn one อาจจะเจ็บหนัก ซะอย่างนั้นซะอย่างนั้น <laughs> ถึงได้บอกไง ยู ไอ แม่งเหนือชั้นกว่า หก ปียังอันดับหนึ่งของเกมครับ ไม่ต้องห่วงครับทุกคนฮะ <laughs> รอดไปนะครับสำหรับเบอร์ไวครั้งนี้ครับ ไม่ได้ทำให้อันดับเปลี่ยนแปลงอะไร แต่โอเคโกคูมันก็แรงแหละ แต่ถามว่าแรงกว่าโก จี ที ไหมก็ไม่โก จี ที แรงกว่าแบบ beyond ในด้านการทำ damage นะ เออ แต่โอเค มีตีเบิลที่มันแรงอยู่ มันก็ stack มันก็ผสมผสานนะนะ แต่มันมันไม่ได้กลมกล่อมฮะ มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะ ผมผมแบบกลายเป็นมาคลิปมา diss โกคูใหม่ <laughs> ฟรีเซอร์ก็พอกันนะ <laughs> มึงก็พอกันนะสองตัวนะ <laughs> พอกันแหละ เป็นตัวที่แบบ ดูลำบากในการเล่นนะฮะ โอเค ตัวเพื่อนยังไม่ทันเพิ่มดีฟง defense อะไรโดนล่อเข้าไปเท่าไหร่ครับห้าหมื่นมั้ยเนี่ยเจ็ดหมื่นนะครับ ไม่ค่อยประทับใจเหมือนกันนะครับประทับชนะทางสีด้วยก็ยังกากเดนอยู่ดีนะฮะ โอเค เรามี link heal ของทางฝั่งนามิเกียนนะครับ โคตรดีนะครับ ลิงก์อะไรวะที่มัน heal กันให้อ่านามิเกียนนี่คือ link heal เลยใช่ไหม ขอเช็คสักนิดหนึ่งนะฮะ นามิเกียน recover เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอช พี โอเค ถูกต้อง เก็บลูกแก้วสีเขียวไปเลยนะครับ อือฮึ defense สูงส่งเนลพอเป็นร่างนี้ก็คือตีแรงขึ้นเลยนะครับตีแรงขึ้นไปอีก แล้วก็โป้งไปนะครับอือหือร่างแรกเอามีร่างเดียวเหรอนึกว่ามีสองร่าง โถเอ้ย ถึงฟรีเซอร์สักทีนะครับฟรีเซอร์นี่ ไล่ไปยาวๆเลยนะผมว่าน่าจะอย่างนั้นนะครับน่าจะอย่างนั้น supposed to be ดึงหางกันต่อนะครับ <laughs> ดึงหางกันอย่างต่อเนื่องโอเคโกคูไปยืนตรงนี้เลย ไป แล้วก็สีฟ้าไม่เอาดีกว่าเอาสีเหลือง แล้วก็เพื่อที่จะได้เก็บอันนี้ถึงหกลูกโอเคอย่างน้อยก็ยังควรจะได้ไม้ตายซะหน่อยนะอืม แม้ว่าจะไม่ได้ยังไม่ได้เก่งอะไรมากความจริง <coughs> ถ้ายังไม่ได้เล่นตอนนี้นะก็รอให้มันแบบ part สามผมว่าถ้าไอ้พวกนี้ อี ซี เอ ครบนะครับผมคูริลินเวจิต้าแล้วก็รวมถึงโกนาเมกสีแดงหวังว่านะได้ อี ซี เอ ด้วยก็น่าจะเป็นอะไรที่ผ่านง่ายขึ้นกว่าในจังหวะที่เล่นตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องรีบเล่นผ่านก็ได้นะครับแค่ support memory เองกับเพชรนิดหน่อย โอเคร่างแรกตบผ่าน จะมีสักกี่ร่างอืม จะมีสักกี่ร่าง ดูซิว่าเราจะไปโอ้โหอืมเนลแหละครับ <laughs> เนลแหละครับ defense แสนแปดนะครับผมแล้วมี damage reduction นะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องพึ่งทางอื่นเลยนะฮะเอาอันนี้ไปแล้วก็เรายังไม่ต้องการ ลูกแก้วอะไรมากก็แบบนี้ไปก่อนความจริงถ้าโกนาเมกอยู่ข้างหน้าก็ดีนะ แบบสามารถได้เก็บ stack เยอะเลยนะครับแต่เพื่อนท่านเนลนะครับอือหือท่านเนลยังโดนไปแสนสองเหรออ้าวเฮ้ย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 โอเค ท่านเนลโดนไปแสนสองอ่ะโหดจัดอ่ะ แต่ตอนนี้พอท่านเนลโดนไปแสนแสนสองแล้วก็ พอเลือดต่ำลงมาก็แทงเยอะนะครับโหมันตีกี่ทีเนี่ยสามทีเหรอ บ้าบอนะครับแล้วติดครีมหมดเลยปะ โคตรแกร่งนะครับเนล มีพิกโกโลมา support ให้นะพิกโกโลมึงดูดเข้ามาไม่เหรอทำไมมึงอ่อนกว่าเขาวะ <laughs> พิกโกโลมึงดูดเข้ามาทำไมอ่อนกว่าเขาอ๋อพิกโกโลก็มีความสามารถในการ heal เหมือนกันนะเพราะนั้นก็ไม่ค่อยต้องห่วงอะไรมาก heal ยังไงวะจำไม่ได้แล้วรู้แต่ว่าเป็นตัว support นะครับ <laughs> ยังไม่ได้รีวิวตัวนี้เลยนะครับแล้วก็คงจะไม่รีวิวนะครับไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับก็รีวิวตอนนี้เนี่ยแหละว่าเออมัน heal ได้นะมันดีอยู่นะแต่ damage ไม่ได้หวือหวา defense ก็ไม่ได้หมาเห่าอะไรนะฮะก็ไม่ได้เทพอะไรมากนะพอเล่นได้เท่านั้น โกนาเมกแปลงร่างโอเคหนึ่งตัวดีครับดีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะได้ stack defense นะครับผมเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลานี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับเราเก็บโอ้ มีอยู่สองอย่างเก็บ defense กับเก็บ stack เก็บ defense ดีกว่านะเออแถมได้โดนเตะไม่เกี่ยวแล้วนะเออเพราะว่าตอนนี้มันหมดช่วงเวลาแล้วนะหมดช่วงเวลา happy hour พอแปลงร่างแล้วเราเก็บ stack defense ของเราอย่างเดียว เนลตัวนี้ตอนนี้ defense เท่าไหร่แสนหนึ่ง ไหนดูซิพิกโกโลมัน heal จากอะไร เพิ่มอีกใน defense ตรงนี้มีตั้งต้น แล้วก็แต่ defense เพิ่มขึ้นอีกทุก turn แล้วก็แต่ defense เพิ่มขึ้นทุกครั้งที่โจมตี แล้วก็ให้ใช้ในการเปลี่ยนลูกแก้ว รีเลือดลูกแก้วลุง อ๋อ หกเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่อลูกแก้วลุง เพราะงั้นส่วนมากก็จะราวๆ สิบแปดถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามเก็บลูกแก้วลุงกับคุณพิกโกโลสั่ง ถ้าคุณพิกโกโลรีลูกแก้วให้ด้วยนะ คุณพิกโกโลไม่ค่อย reliable เท่าไหร่นะฮะ โอเค โกคู โดนตี buff ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีขึ้นมา ใช้ได้ ใช้ได้ cri สวยงามฟรีเซอร์ร่างสามนะครับ เดี๋ยวมีร่างสี่ มีร่างเอ่อร่าง Final Form แล้วก็ร่าง Full Power แล้วก็ร่างสุดท้ายอีกนะ น่าจะน่าจะอีกยาวนะครับ น่าจะอีกยาวพอสมควรนะฮะ โอเคท่านเนล defense สองแสนเก้าบ้าไปแล้วนะครับผม บ้าบอคอแตกนะครับ เอ่อ น่าเป็นห่วงนะครับ <laughs> น่าน่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วง แต่มี Attack Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อยิงไม้ตายนะครับ แล้วก็มีโอกาสในการหลบเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็มี Defense เพิ่มขึ้นจากการหลบนะฮะ ก็น่าจะทำได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ข้างหลังนี่โดนตีเยอะนะครับ เยอะแบบเยอะเลยนะฮะ <laughs> เยอะแบบสับแหลกเลยนะครับ ซึ่งเอามาก็ไม่ลิงก์กับเนลลำบากนะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ จะได้ลิงก์นามิเกียนนะฮะ แล้วก็เราเริ่มเก็บลูกแก้วเพิ่มเติมเลยไหมนะฮะ ก็คำตอบคือน่าจะใช่นะ ควรจะนะฮะ พิกโกโล แล้วก็ข้างหลังนี่อาจจะเป็นความตายของเราก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ความตายจะรอเราอยู่ แล้วควรจะน่าความจริงเราน่าจะใช้ item heal นะครับ เพราะว่าเราจะได้รักษา rotation เดี๋ยวดูพลังของเนลก่อนนะครับ ตีอีกทีทีครั้งละสองล้าน Stack Defense สี่แสนแล้วนะ อือหือสามครั้งนะครับ โคตรบ้านะครับ <laughs> เนลนี่พอเจอแบบ พวกฟรีเซอร์นี่คือบ้าคลั่งมากๆ พอๆกับอีกตัวบาดักนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบาดักมาใช้กันด้วยนะครับ ในอีก mission ซูเปอร์ไซย่ายังไงเราก็ต้องใช้นะครับ Legendary Existence ด้วยนะครับ ติดทั้งสอง cat นะครับ เป็นตัวที่เล่นได้ดีมากๆแน่นอน อู้ยพิกโกโลโดนไปสี่หมื่นนะครับ ดีที่แบบเอาคูริลินมาโดนแทนนะครับ แต่คูริลินถ้าโดนทีละสี่หมื่นหรือโดนไม้ตายอีกก็ก็ไม่ไหวนะครับ อุ้ยอุ้ยผมว่าเลือดไม่พอว่ะ ถ้าแพ้นี่คือแบบกร่อยแดกอะโอ้โหสามแสนสองแพ้เลย เชี่ยโคตรกาก noob จัด มาถึงก็แพ้เลย โอเค เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ตรงจุดเดิมใหม่เมื่อกี้นี้นะครับผม
Two thousand years later.
โอเค กลับมาอยู่กันกับฟรีเซอร์ร่างสามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใน scenario เหมือนเดิมเลยนะ ตำแหน่งเดิมจังหวะเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด item ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนเดิมด้วยนะครับ แต่แล้วตีตีเหมือนเดิมด้วยนะ คือตีตรงกลางหนึ่งจุดแล้วก็ข้างหลังอีกหลายจุดนะครับผมมาแบบเดิมทรงเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่ง turn นี้เราตายแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเรารับการโจมตีอะไรก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นข้ามเลยดีกว่านะครับ ให้เนลจัดการเลยก็ได้นะ เพราะว่าเนลการันตีตีติด cri อยู่แล้วนะครับผม อือฮึก็อย่างนี้แล้วก็เอา Dokkan Mode ไปกินเลย let's go จะรออะไรอีก ร่างสามก็ร่างสามอืมเมื่อกี้เหมือนเราเราขาดไปอีก turn หนึ่งมั้ยอันนี้มันเหมือนจะเร็วขึ้นนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ โกคูห้าล้านน่ะเนลก็ สองล้านแต่คริอะไรเงี้ยนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วเราไม่ได้ต้องการฮิวเฮออะไรอยู่แล้วด้วยจังหวะนี้ก็เลือดเต็มมาเหมือนกันนะครับ อือฮึ เยี่ยมครับเนลอือหือ ตีได้ถึงสามทีเลยใช่ไหมฮะ หางขาดเลยฟรีเซอร์ตัวนี้ ทีที่สาม เป็นธรรมดาไป โกโลขออีก turn หนึ่งก็จะดูดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นเดี๋ยวก็คงเจอฟรีเซอร์ที่มันเป็นสีฟ้าแล้วมั้งความจริงจัด rotation ให้ดีอีกอย่างหนึ่งก็สามารถเอาเนลสองตัวมายืนข้างกันแล้วฟิโกโลไป float ก็ได้นะเพราะว่าแบบช่างหัวลิงก์อะไรเงี้ยนะก็พอไหวอยู่นะเออแต่ว่านะครับตอนนี้ความต่างอย่างหนึ่งก็คือใช่ครับโกคูผมยังไม่ได้แปลงร่างเลยนะครับแปลงไปตัวหนึ่งอีกตัว รอบที่แล้วแปลงไปตัวหนึ่งรอบนี้ไม่แปลงสักตัว อือ ความจริงก็ defense ใครเป็นไงบ้างตัวเพื่อนมันเยอะกว่าเพราะว่ารับ stack ไปเยอะกว่านะครับก็ช่วยไม่ได้เนี่ยเอ่อน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะเพราะว่าโกคูก็จะแย่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าน่าจะไม่ตายหรอกมั้งฮะจะดูไปดูมาคืออะไรรู้ไหมคือเลือดทีมนี้แม่งน้อยมากเลยนะครับแค่ สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับผมมีหน้าเราเมื่อกี้นี้เราโดนแบบทีเดียวกระอักเลือดตายเลยนะครับผมจุกจุกกันไปนะครับโกคูไหวไหมครับไม่กาดนะครับผมแต่ว่า defense ถือว่าโอเคนะแบบเออถอยถอยลงมาหน่อยนึงโอ้แล้วโดนไม้ตายนะครับถ้า สองแสนห้าหมื่น แล้วก็มีจุกนะครับ จุกเจียวเลยนะครับจุกโอ้โหจุกเจียวเลยนะครับผม อือหือแต่โกคูก็ห้าล้านเก้านะครับเอาอยู่เหมือนกันนะเอาเรื่องอยู่ โอ้ยจุกโจเลยนะจุกโจ ไม่ได้ตีไม้ตายนะครับโอ้ยไม่ตายด้วยนะครับผมถ้าปิดสนิทศึกไม่ได้ก็ก็ก็โอเคอยู่นะ <laughs> ไม่ต้องรีบก็ได้นะ <laughs> ดูจากทรงโอเคได้อยู่นะครับ แต่โจเลยนะโจ เจ็บอยู่นะฮะ rotation นี้โคตรแทงนะครับโคตรดีนะครับแต่ว่าปิกโกโลโดนเยอะอยู่นะครับผม อืมตรงกลางนี้โดนเยอะอยู่ปิกโกโล defense แสนห้าผมว่าน่าจะไหวอยู่แหละคงคงไม่ดวงดวงไม่น่ากากขนาดนั้นนะครับประเด็นก็คือเราต้องเอาลูกแก้วลุงให้ปิกโกโลเยอะๆหน่อยหนึ่งนะครับเก็บเนลตัวนี้ไว้นะครับเรามีผมมีสองเนล เพราะงั้นผมว่าน่าจะไหวนะครับ ผมมีสองเนลนะครับเนลซ้ายเนลขวาเอาปิกโกโลเก็บแปดลูกน่าจะไหวอยู่แหละฮิวขึ้นมาเลือดเกือบเต็มไหมถ้าเยอะมากก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าแบบนี้เหรอเสี่ยงๆนิดนึงนะฮะ อืมเนลตัวหนึ่งแสนสองกับสามอืมถ้าถ้าไม้ตายใส่พิกโกโลก็แพ้เลยเพราะฉะนั้นฮิวดีกว่านะครับขี้เกียจเล่นใหม่แล้ว <laughs> ขี้เกียจเล่นใหม่แล้วนะครับนั่นคือประเด็นอ่าลูกแก้วอะไรดีฮะแดงแดงก็ไม่ดีเขียวแล้วกันนะอืม อืมโอเคดีดม่วงลงมาเพิ่มหน่อย แม้ว่าจะไม่จำเป็นเลยนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับการโจมตีของศัตรูมันกระจายได้สวยเกินไปนะฮะ เราก็อาจจะตายได้กับปิโกโล หนึ่งเดียวคนนี้นะครับที่ทำเราตายได้ ปิกโกโลกับปิกโกโลกับคูริลินเบจิต้าคือระเบิดเวลาของทีมเรา โกคูนาเมกยังพอแบบไปวัดไปวา ยังไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหโดนทีเดียวแบบทุเรศทุลังสามแสนห้าอะไรเงี้ยตายเหมือนครั้งที่แล้วนะครับแต่ก็หนักเหมือนกันนะฮะ มานี่ไม้ตายใส่ โกโลสวยๆแสนสี่ไปนะครับโอเคเราจะได้ transform ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปอีกอย่างหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะฮะ เนลนี่ก็สบายอยู่แล้วตอนไม้ตายตรงไหนไม่ไม้ตายไม้ตายใส่ตรงที่มันไม่ควรโดน เอามาแปลงร่าง เออเอากดข้ามไม่ได้นะน่าจะเปลี่ยนแปลงให้เราเสร็จสับไปเลยนะครับ นี่ก็ยังอุตส่าห์ต้องมาเห็นการแปลงอีก <laughs> อะไรจะไม่อยากเห็นขนาดนั้นโอเค อ่าโกคูตอนนี้ defense น่าจะของแสนสามจะฮิวให้เราได้เท่าไหร่ครับ เอออ่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อืม ประเด็นคือ damage พอไหมนะครับมันต้องมันมันจะพอเลยเนอะควรจะพอปะควรจะพอไหม พอเหอะ ห้าล้านหกสองที ไม่แพ้ไม่พอเหรอไม่พอได้ยังไงวะ ห้าล้านอีกทีหนึ่ง สิบกว่าล้านนะเว้ยเออติดขีพอเออพอโอเคโอเค <laughs> คือถ้าไม่พอนี่คือแบบตลกมากนะครับฮามาก จะมีโกคูตัวนี้ไปทำไมนะครับถ้า damage จะไม่พอ แต่แบบนี้ก็คือเราจะได้แปลงอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับเอ้ยมาถึงร่างนี้แล้วเหรอ ใช่ใช่เราได้แปลงตัวหนึ่งเป็นความอะไรเป็นอะไรที่ เหมือนจะดีหรือเปล่านะคือไปลุ้นการ์ดเอานะครับการ์ดแม่งมีเปอร์เซ็นต์อยู่น้อยมากนะครับโอเคถ้าเป็นสีสีสีฟ้าแบบนี้ล็อกปะเนี่ย โอ้โหล็อกล็อกกูดีมากเลย <laughs> ล็อกแบบสวยสุดๆเลยครับล็อกได้สวยเกินไปนะแบบนี้ โอ้โหต้องเอาต้องเอาเนลไปอยู่ตรงกลางนะครับผมเออต้องเอาเนลไปอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับมึงล็อกกูแบบนี้กูหนีเลยนะครับไปเลยดีกว่าฮะจอจอละลีก่อนเลย <laughs> โอ้ยตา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 ยล็อกตรงไหนไม่ล็อกพระคุณ <laughs> คือถ้ามาแบบนี้คือแบบ อาร์ เอ็น จี แบบเกมมันจะให้เราโดนตีตายนะผมผมไม่เอาด้วยนะฮะเอ้ยผมน่าให้เนลน่าให้พิโกโลเก็บลูกแก้วลุงว่าพลาดไปแล้วไม่เป็นไรเอาเนลก็ได้ฮิวเยอะเหมือนกัน โอเค พอพอเพียงพอเพียงสายพอเพียงนะครับ <laughs> อืม ตายล็อกตรงไหนไม่ล็อกพระคุณล็อกพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มตัวนี้ด้วยนะฮะแล้วแล้วคือยืนตำแหน่งหลักด้วยนะให้ยืนตำแหน่งหลักด้วยนะสวยงามนะครับสวยงามกันไปนะครับเดี๋ยวดูไอโกคูสีม่วงผมจะทำ damage ได้ขนาดไหนนะครับ คือถ้าตีไม่ตายก็หนักอีกอะ โอเคเนวปั๊มปั๊มไปเยอะๆปั๊มเยอะๆบัมเยอะๆเออขออีกทีนึง อีกทีนึงอีกทีนึงไม่มีนะฮะ โอ้ยโอ้ยไปล็อกข้างหลังนะครับดีขึ้นหน่อยนะครับดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นหน่อยนะครับแต่ลิงก์หดนะครับทุนหายกำไรหดหมดนะฮะโอเคความจริงน่าจะเอาเนลแทงไปได้นะเนลเนลน่าจะเอาอยู่นะครับอืมแต่ว่า อืม ผมว่าเอาพลังโจมตีก่อนก็ดีนะฮะ โอเค น่าจะไหวนะครับ ควรจะไหวนะครับ กรุณาไหวนะครับ กรุณากาดนะครับ <laughs> โอเค ไม้ตายมาใส่หน้าเลยนะครับ ถ้าสองแสน damage ก็ ก็ ก็มีสิทธิ์แพ้นะครับ <laughs> โอ้โห โกคู มึง stack มาขนาดนี้แล้ว มึง มึงยังโดนสองแสน damage ได้อีกเหรอ โคตรห่วยเลย <laughs> โคตรห่วยอ่ะ นี่คือแบบอุตส่าห์แบบมึงมึงเป็นตัวใหม่นะเว้ย ต้องเอามาเพื่อพิฆาตด่านนี้ดิวะ โคตรห่วยอ่ะ โอ้โห เป็นโกคู จี ที มันจะ มันจะเจ็บอย่างนี้ไหมเนี่ย สงสัยนะครับ เป็นทีม จี ที มาตบเนี่ย สงสัยจริงๆนะ โอ้โห ห่วยจัดอะ ไม่ประทับใจเลยนะฮะ มันตัวอันดับสองเกมจริงเหรอวะเนี่ย เวจิโต้ดูจะทำประโยชน์ดีกว่าหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจนะ โอ้โห แต่อย่างน้อยเราก็ไม่โดนไม้ตายนะครับ อีกแสนห้า damage ที่เหลือก็มอบให้กับโกคูตัวนี้นะครับ ถ้าโดนครั้งละ เจ็ดหมื่นสองทีก็ ก็ยังพอไหวนะครับ แต่ถ้า เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่ไหวนะครับ แพ้เลยนะฮะ เอื้อ โอเค ปั๊ม damage ปั๊ม defense สองทีนะครับ คงไม่โดนถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน หรอก สี่หมื่น ผมว่าประมาณถ้าไม่กาด อู้ เจ็ดหมื่นห้าพันสองทีจริงด้วยที่เลือดเหลือสองพันโคตร โคตรกาก ไอ้สัตว์กากสัตว์ไอ้กด Active Skill เลยครับ ไม่ต้องดูอะไรแล้วฮะ โอ้โหขี้กากโคตรไม่ไหวว่ะเอามาด่าทั้งคู่เลยนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็กากนะครับ ไอ้เหี้ยนี่ก็กากเหมือนกันนี่ครับ ไอ้ตัวใหม่ก็กาก ไอ้ตัวเก่าก็กากยิ่งหนักเลยนะครับผม ซุปเปอร์กากนะครับ โอ้โหแต่ละตัว ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับ category ก็กากนะครับ ทีมก็กากครับ ตัวฟรีก็กากนะครับผม มีเนลเก่งคนเดียวนะในทีมตอนนี้นะครับ ดูจะมีประโยชน์กับตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่แม่งมีแต่ damage ครับ defense ก็ไม่ได้พึ่งพาอะไรได้เลยนะฮะ ทุเรศทุลังมากเลย ทุเรศทุลังสุดๆ โอ้โห กากโคตร The heck what the heck เฮ้ย นาย ช่วยคีอีกทีนึงแล้วจบๆไปเลยนะ ไม่ไหวนะครับ get me out of here นะครับ โอ้โห อุบาทกากสัตว์นะครับ หมดแล้วใช่ไหมหมดรอบ เออ หมดพลัง เออ ปิกโกโลโดน โดนไอ้นี่อีก ปิกโกโลโดนล็อกอีก โอ้โห ตายตายพระคุณ โอ้ย ตายแล้วแต่ละคนเอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ยืน มึงมายืนตรงเนี้ย มึง มึงถามเขา มึงตีได้ไหมเนี่ย ถาม ถามทีนึงดิ คือเราต้องใช้อันนี้แล้วเป็นความหวังสุดท้ายเราแล้วอะ เออ แล้วไอ้โก ไอ้โกคูตัวนี้โดนแสนสี่ ปิกโกโลเก็บอันนู้นไปก็ฮีลมาได้ไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามีลูกแก้วลุงแค่หนึ่ง สู้เก็บลูกแก้วลุงสองอันนี้ดีกว่าไหม คำถามก็คือพูดยากอยู่นะครับ มาลุ้นลุ้น damage โกคูแหละอะ ลุ้น damage โกคู โดนปิกโกโลเอาอันนี้ไป มันไม่ถึงปิกโกโลด้วยไงประเด็นเกมแม่งส้นตรึก <laughs> ถ้าโดนไม้ตายตรง ตำแหน่งต้นๆก็คือแพ้เลยนะครับมาดูเอาแล้วกันนะครับว่าว่าโกคูตัวนี้ทำอะไรกับเรานะล็อกได้ทุเรศมากไม่ครินะครับ ไม่กาดด้วยนะครับผม <laughs> ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับไม่เอาเอาอะไรสักอย่างครับแต่โชคดียังโดนหลักสิบนะ <laughs> เพราะว่ามันมีมันมี item ไงมันมี item โอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยนี่ก็กากอีกโอ้ยยังดีหลบได้โอ้โหสุดท้ายพิกปิกโกโลที่กากเหมือนกันอีกเหมือนกันนะกากไปทั้งทีมนะครับเล่นไปแล้วไม่มีความสุขกับทีมนี้ผมบอกเลยนะฮะอุบาทชาติชั่วมากเลยนะครับผมผ่านมาได้ยังไงไม่ได้ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะโอ้โห เอาละครับอันนี้ก็คือการเล่นด่าน Collection of Epic Battle นะครับตายไปหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งก็ผ่านมาได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในสุดก็จบเพราะว่าต้องลงทุนใช้ไอเทมทุกอย่างแบบประเคนสุดๆนะครับผมกับ ทีมที่เรียกได้ว่าผู้นำกากตัวใหม่ก็กากนะ ทำได้แค่นี้เหรอวะคือทำได้แค่ damage เองเหรอวะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีมิติอะไรเลยแบนราบมากเลยนะ เนลเก่งครับเนลเก่งครับเก่งไอ้สองตัวนี้ <laughs> คือเนล double เนลนะครับล่อมาได้เพราะ double เนลเลยนะครับผมพิโกโล ก็กากครับแต่ก็ยังพอมีประโยชน์บ้างครับยังพอยิวพอเอามาลิงก์กับเนลได้บ้างครับคือถ้าคือคือคือจริงๆนะคือถ้าเนลแบบมันไม่ได้ลิงก์กับพิโกโลก็คือจบอะคือพิโกโลมีข้อดีมากขึ้นก็คือทำให้เนลเก่งขึ้นนะฮะนี่กากครับกากอยู่ดีนะครับแบบกากตดนะครับคือไปรอแบบ อี ซี เอ ก่อนนะตอนนี้ยังไม่ไหวจะเคลียร์โดยรวมกากทีมกากไม่น่าเชื่อทนเล่นอะไรกากๆแบบนี้แบบคือเกมมันก็พยายามทำแบบด่านออกมาให้เราเล่นอะไรแบบนี้นะเพื่อที่แบบคือไม่รู้จะเพื่อให้เห็นความกากนี่ขนาดมีตัวใหม่นะยังรู้สึกทุกอย่างกากไปหมดนี่มันเก่งจริงเหรอวะเนี่ย แอล อาร์ ตัวใหม่โกคูนาเมกรู้สึกยังไงครับผมบอกเลยผมไม่ไม่ไม่ยิ่งเล่นก็ไม่ได้รู้สึก satisfy อะไรมันมากขนาดนั้นนะ damage ก็เยอะแล้วไงอ่ะมันแบนล่ามิตินะครับผมคือเราเห็น damage ที่ดีกว่านี้จากโกคู จี ที อ่ะเยอะมากอ่ะแล้วความ solid ของทุกตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันดูดีไปหมดนะแต่กับทีมนี้ไม่ใช่นะครับมันแบบลิงก์ก็ห่วยแตกต่างก็เยอะนะครับผู้นำก็ทุเรศนะครับคือแย่ไปหมดทุกอย่างนะฮะโอเคนะครับและนี่ก็คือ Nightmare of Planet Namek นะครับฝันร้ายจริงๆนะครับกับทีมนี้นะครับแล้วก็คงจะไม่วนกลับมาเล่นอีกแล้วนะครับกับกับทีมห่านี่นะคงไม่มาลองแบบกับอะไรอย่างอื่นแล้วครับผ่านแล้วผ่านไปนะครับขอให้มีตัวใหม่ไม่มีตัวใหม่ก็ใช้กินิวผสมไปแล้วกันฮะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ